อะไรอะหน้าตาพี่บีมอะไร หน้าตาพี่บีมคือฟ้าประทานมาเกิดชาติหน้าขอให้หน้า ตาพี่ฟ้าไม่ได้ประทานนะคะแต่ฟิลเตอร์ประทานมาทุกคนเห็นสี่ตัวบนหัวบีมไหม อุ้ยหวัดดีน้องเพอด้วยนะหวัดดีค่ะคิดถึงคิดถึงเหมือนกันนะน้องเพอพี่แวะไปหาอยู่นะช่วงนี้แบบว่าน้องเพอปังๆมากเลยนะคะ พี่บีมอยากฟังพี่บีมร้องเพลงวายเกินวายเกินตื้นวานเกินเกยตื้น อุ้ย พี่อุ้ยมาอีกแล้วอะพี่อุ้ยงงเหรอคะว่าเจนนุ่นโบคือใครอะ พี่อุ้ยมา วันนี้แบบว่าเจนนุ่นโบไปรบกวนพี่อุ้ยหรือเปล่าเอ่ยถ้าแบบว่าวันนี้มีเจนมีนุ่นมีโบไปรบกวนบีมต้องขอโทษแทนด้วยนะคะเหตุเกิดมันมาจากบีมเองแหละ บีมขอโทษด้วยนะ คิดถึงน้องเพอนะ อยู่ในนี้สักพักแล้วเอาเหรอ <laughs> คิดถึงน้องเพอนะคะ สวัสดีนะคะพี่อุ้ยอยากให้เจอนะคะน้องบีมไหน เจอจะเขินบีมเปล่า
มองดูก็ยังไม่เห็นใคร
<laughs> ละเล่นละเล่นบีมมาเขิน
ที่ไม่ว่านานแค่ไหน
บีมแหละเขินค่ะ
ก็จะไม่หวั่นไหว
ทุกคนคะเพลงมันดังเกินไปหรือเปล่าถ้าเพลงดังไปบอกนะเพราะว่าวางโทรศัพท์ไว้ใกล้ลำโพง ตกจากสวรรค์เทวดาไม่ว่าหรอคะ ไม่ว่าค่ะเพราะว่าเทวดาก็อยู่ที่นี่เหมือนกันอยู่ในไลฟ์เนี้ยแหละ
มามองอยู่ไม่ไกล
ใครเขินกันแน่
เธอก็รออยู่
พี่อุ้ยแหละเขิน
Oh baby
แต่ล่าสุดนี้กูเขินแก้มปิแหละ
ก็เหมือนว่าฉันจะลืมหายใจ
เขินไม่ไหว
เธอเข้า
อ๋อรู้แล้วใครเขินบีมว่าไม่ใช่พี่อุ้ยไม่ใช่บีมเขินหรอกน่าจะเป็นทุกคนมากกว่าที่เขินนะเนาะ
ใกล้ เท่าไร ก็เหมือนฉันจะได้ยินหัวใจ
พี่อุ้ยเขินบีมแน่นอนทุกคนคิดว่าบีมหรือว่าพี่อุ้ยจะเขินกัน
ฉันสั่น
ยิ่งเปิดเพลงห่วงมองหน้าน้องบีมก็ห่วงเหมือนเพลงเลย ลองไหมล่ะ
เพียงพบเธอก็ทำให้ดี
<laughs> โอ้ยแก้มจะแตก
ในทุกๆวันที่เธอนั้น
<laughs>
ทำฉันไม่หวั่นไหวแค่คิดถึง
พี่อุ้ยเอางี้ปะ เดี๋ยวพอเราคอกันอะบีมจะเห็นแค่ช่วงบนใช่ปะช่วงบนก็คือตาส่วนพี่อุ้ยอะเห็นแค่ปากเอาปะ ให้ทุกคนแบบแคป เอาไหมเอาเป็นช่วงบนบีมแล้วก็ช่วงล่างพี่อุ้ยอะ
ยิ้มเธอนั้นก็อุ่นไปทั้งใจ
พี่อุ้ยไลฟ์กับพี่บีมได้ไหมรู้ได้ไงว่าเขินอุตส่าห์ไม่บอก
เธอเอาไว้ที่ไหนไม่พบเจอใคร
ไม่
ไม่ยอมให้ใครได้มองเธอไม่อยากให้เธอนั้นมองใครเพราะเธอมีใครไม่คิดกับเธอเช่นเดียวกันกับฉัน
FC เขิน ค่ะ อยากรู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆลูกเรือเขินมาก <laughs> ได้เอาเหรอจริงเหรอมา เอาช่วงบนเป็นบีมนะแล้วช่วงล่างเป็นพี่อุ้ย
อุ้ยมันไม่เห็นหรือเปล่าวะ
เอา <laughs> เอาทุกคน
นี่กำลังจะแบบอาบน้ำน้องบีม
รอแคปนะ ค่ะ
น้องบีมทำไมไลฟ์ดึกจังเลย
พี่อุ้ย
เดี๋ยวพี่เปิดไฟก่อนนะ
ได้ค่ะ มาช่วงขอช่วงล่างหน่อยค่ะพี่อุ้ย
ช่วงล่างช่วงล่างเหรอคะ
ไม่ใช่ตรงนั้น
เอาไม่ใช่เหรอ
ช่วงล่างคือ
อุ้ยนี่มันต้องยังไงอ่ะอันนี้มันต้องแบบอยาก
จมูกถึงปาก
มันสีไม่เหมือนกันปะ
<laughs> ทำไมหน้าบีมใหญ่กว่าพี่อุ้ยล่ะคราวเนี้ย
เอ้ยก็เอามาใกล้ๆเอามาใกล้ๆเอ้ยไม่ได้ว่ะทำไงวะเอ้ยจมูกเราหายอ่ะ
ทุกคน
ไปเร็วๆทุกคนเร็วๆอย่าหัวเราะ
ได้ปะ พี่อุ้ยยิ้มหน่อยค่ะ ทุกคน
เฮ้ยแต่ว่านี่ขนาดพี่ให้ยายพี่ดูอ่ะทุกคนก็แบบยายก็บอกว่าเราหน้าเหมือนกันมาก
จริงเหรอบีมเนี่ยนะหน้าเหมือนพี่อุ้ย
จริง
แค่ขนาดหน้า
น้องบีมเมื่อกี้พี่ไปกินปูมาดมไหม จริงเดินจะไปอาบน้ำแล้วบีมก็แบบ
พี่อุ้ย ตรงนิ้วอ่ะ
เดี๋ยวดมดี บีมก็ดมนะคะทุกคน เก็บศพฉันที บีมวันนี้ลูกเรือน่ารักมากเลยอะ
ทำไมคะวันนี้แบบว่าลูกเรือเขาไปเจนนุ่นโบเปล่าพี่อุ้ย
อะไรนะ
เจนนุ่นโบ
ใช่ มันคืออะไรไหนบอกพี่ดิมันคืออะไร
ก็คือเมื่อวานมีลูกเรือถามบีมว่า พี่อุ้ยอะส่งเพลงคนละชั้นให้บีมใช่ไหม
ว่า อ่ะฮะ
แล้วบีมอาจจะส่งเพลงอะไรกลับให้พี่อุ้ยแล้วลูกเรือก็บอกว่าให้ส่งซูเปอร์วาเลนไทน์พี่อุ้ยเคยฟังไหม ซูเปอร์วา
เจนค่ะนั่นน่ะนะ
ใช่นั่นแหละ
อ๋อทำไมอ่ะแล้วมันเกี่ยวอะไรวะคือจะให้พี่เต้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอคือจะให้พี่เต้นเพลงนี้
ไม่รู้ เหมือนแบบกวนๆอะไรประมาณเนี้ยแหละ
ไหนไหนไหนเห็นเก่งแล้วเราอะชอบแกะท่าพี่อะเร็ว
อ่ะ อ่ะอ่ะเอาเรามาทำพร้อมกันปะล่ะ
ๆไหมล่ะ
ได้พี่อุ้ยอยากได้เพลงอะไร
บางทีก็เขินนะเวลาน้องบีมแซวอะ
ยิ้มนะ ยิ้มนะ
มาสิมา เลยน้องบีมเปิดเพลงมาเลย
อ่ะคน อัดหน้าจอวันเนี้ยวินจะทำตามพี่อุ้ย
มาเร็วๆ
มาแป๊บนึง
น้องบีมทำอะไรคะเนี่ยทำไมแบบยังมา
วันนี้พี่ งานค่ะบีมลงคลิปไป2คลิปแล้วล่วงหน้า2อาทิตย์เลย
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าบีม
เอ้ยเนี่ยเดี๋ยวค่อยทักไปเดี๋ยวค่อยทักส่วนตัวก็ได้เดี๋ยวจะมีอะไรจะถาม
ได้
ไม่เดี๋ยวค่อยคุย ไหนใครจะเขินใครเอามาสิมา
มา เสียงมันเบาเกินป่ะคะ
เออเอาดังๆกว่านี้มันจะได้เร้าใจอะค่ะ
ได้
ปากสีชมพู
ได้ไหม
ตาเธอฉันโต
ได้
ไม่เกิน ถามตัวเองไม่ได้เลย ไม่ให้หลงจนเกินตัว ไป แต่ทำไงก็
เดี๋ยวบีมต้องบอกก่อนคือบีมเหมือนของบีมกับพี่อุ้ยอ่ะจะ delay กันเพราะว่าบีมอ่ะใช่บีมก่อนแล้วพี่อุ้ยอ่ะค่อยได้ยินบีมก็เลย lip sync ได้
ใช่ไหม ใช่ เออ อ๋อโอเค
ใช่
งั้นพี่ได้ยินก่อนใช่ไหมอะหรือว่าพี่ช้ากว่าน้องบีม
บีมได้ยินก่อนแล้วพี่อุ้ยอ่ะจะช้ากว่าบีม
เอาจริงเหรอแล้วต้องทำไงวะ
ใช่คือบีมจะไม่ lip sync แต่บีมจะทำตามพี่อุ้ยโอเคปะ
โอเคโอเค
อ่ะ
เก่งอยู่แล้วอะ
จะแสดงอาการยังไงให้เธอได้รู้ว่าฉันหลงรักเธอ
พี่อุ้ยค่ะ
ขำน้องบีม
แล้ว
บีมหนูทำอะไรหนูทำอะไร
เร็ว ทำตามพี่
หนูมันไม่น่ารักเลยนะคะแบบนี้มันไม่น่ารักเลยบีมทำ <laughs> เนี่ยเอาคางมาหน่อยเร็วเดี๋ยวพี่จะเกาคางบีมเอาคางมาเร็วเนี่ยทุกคนมันคือท่าเกาคาง เนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะพี่ทำอย่างเงี้ยน้องบีมก็ต้องเอาคางมาวางไงคะ ใช่ไหมคะ เออใช่เนี่ยเกาคางเห็นไหม ทุกคนชอบคิดอะไรก็ไม่รู้
ใช่
ใช่ไหมน้องบีมคิดปะคะเนี่ยมันคือเกาคางใช่ไหมคะ
อ่ะ ไม่
เห็นไหม บีม
อ๋อ ค่ะ
บีมจะว่างวันไหนอะบีมจะว่างช่วงไหนอะ พี่พร้อมจะไปหาแล้วนะจริงๆ
ทำไมอ่ะ อ้าวสรุปพี่อุ้ยจะให้บีมไปหาหรือพี่อุ้ยจะมาหาบีม
อ้าวแล้วน้องบีมอยากจะมาหาพี่หรือว่าอยากให้พี่ไปหา
บีมไปหาดีกว่า
เอองั้นบีมมาหา
โอ
แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะอยู่กับน้องบีมทั้งวันเลย
เค ไม่บอกใครใช่ไหมคะ
ไม่บอกใครค่ะเราคุยกันสองคนเนาะ
โอเค1,500คนไม่รู้
<laughs> ไม่รู้ไม่มีใครรู้ค่ะทุกคนไม่ได้ยินค่ะน้องบีม เอาไหมคะ
โอเค โอเคขอ
แล้วก็น้องบีมก็ต้องให้เวลาพี่ทุกวันเลยนะ
ได้ค่ะ
ทั้งวันด้วย
ทั้งวันด้วย
ใช่ เดี๋ยวพี่พาคุณพ่อน้องบีมเบสอะไรเงี้ยไปเที่ยวก่อนหนึ่งวันแล้ววันอื่นก็ไปของพี่
อ๋อเป็นของพี่อุ้ยคนเดียว
พี่คนเดียวพ่อไม่เอาไปเบสไม่เอาไปค่ะก็ให้อยู่
อ๋อ เรา สองคนเลยใช่ไหม
ที่พัก ใช่ใช่
อ๋อ
ได้ไหม
โอเค ไอด้าไปด้วย
เดี๋ยวพี่ขอ ลูกของเราเหรอคะ ลูกของเราเหรอคะ
ได้ถือว่าแบบเป็นลูกของอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
เฮ้ยทุกคนตอนนี้น้องบีมเอาไว้ด้าเป็นลูกของเราแล้วนะเขินอ่ะ เขินจริง
ไม่รู้หน้าเหมือนใคร
เขินอ่ะไม่รู้หน้าเหมือนใครอ่ะ
อยากให้พี่อุ้ยมาชลบุรีเดี๋ยวต้องถามก่อนว่าแฟนคลับอยู่ที่เชียงใหม่หรือว่าชลบุรีมากกว่ากัน
เออใช่
ถ้าสมมติว่าอยู่ชลบุรีมากกว่าพี่อุ้ยอาจจะต้องลงมานะอย่างเงี้ย
เอายังไงดีอะ
อ่าน
นี่ทุกคนไม่ทันเลยอยากมี meeting แล้วนะรู้ไหม
อืม
meeting อุ้ยบีม อะไรอ่ะ
รถแก็บ ด่วน
<laughs>
เอาเพลงดีกว่าพี่อุ้ย
อันนี้ก็ อะไรคะ
ว่าแต่ผู้สาวค่ะ
ทำไมอ่ะ
ให้พี่อุ้ยลิปซิงค์ค่ะ
พี่เราไม่เป็นนะเพลงเนี้ย
เอาจริงเหรอ
จริงๆน้องบีม lip sync มาเลยพี่จะทำตามน้องบีมบ้าง
แต่ว่าของบิวมัน delay ดิแบบ คนดูก็จะเห็นของพี่อุ้ยแบบ
ช้ากว่าเหรอ
ตรงกว่า ตรงกว่าบีม
โอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้น้องบีมทำไมไม่ไลฟ์บีโก้อะ
ใช่
ทำไมไม่เป็นแบบวีเจในบีโก้
คือบีมอ่ะคิดว่าแบบไม่บีมไม่มีเวลาถ้าสมมติว่า
อ๋อ
โกบีมก็จะ ลดคลิปเหมือนพี่อุ้ยเลยก็คือวันละ
ใช่ไหมมันเหนื่อยอ่ะ
ใช่มันเหนื่อยมากบีมเคยเป็นวีเจ
มาก
แล้ว ใช่แล้วแบบ
ใช่
มันกดดันด้วยเนาะแบบเหมือนเวลาเราจะไปเที่ยวอย่างเงี้ยแล้วเรามารู้ตัวว่าแบบเอ้ยวันนี้ฉันต้องไลฟ์สดอย่างเงี้ยมันก็กด
ใช่ใช่เราต้อง
ไปทั่วเลยบิมก็เลยไม่ไป
ใช่ใช่
ไม่
แต่ก็
เชียงใหม่ อยู่สวย
อะไรอะเขาว่าอะไรอะพี่อ่านไม่ทัน
ตอนนี้กำลังเถียงกันอยู่ค่ะว่าจะให้พี่อุ้ยมาเชียงใหม่เอ๊ะไปชลบุรี
น้องบีมบอกแล้วว่าน้องบีมจะมาแต่ว่าเดี๋ยว
ได้
พี่ดูแลเองอย่างนี้
อืมจัดไป
เนาะ
กับ ได้ค่ะ
อยากให้อุ้ยกับบีมทำอะไรอีกไหมคะนี่คอกัน เอ้ยทำไมเราไม่เขินกันเลยอะ
<laughs> ลืม
ไม่ไงมันคือความเคยชินเราคุยกันบ่อยค่ะ
ได้ปะ เอาเพลงนี้ได้ไหม เพลงนี้ได้ปะ
เอ้ยน่ารักเพลงเนี้ย ถ้าบีมยังไม่มีใครอุ้ยขอเลียบีมหน่อยได้ไหมคะ
ทุกคน พี่อุ้ยมัน
เฮ้ย FC น้องบีมอุ้ยขอโทษนะคะขอโทษอุ้ยขอโทษอุ้ยวูวามอุ้ยขอโทษค่ะขอโทษจริงๆ
ทุกคนทุกคนช่วยเมียมด้วย
เขินดิบ้าไอเราก็พูดแบบ ไม่นี้ละน้องเลยไม่ให้เกียรติน้อง ดูแลไปตลอดชีวิตอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาบอก น้องบีม
ค่ะเดี๋ยวบีมเบาพี่
น้องบีมไม่เขินเลยเหรอค่ะจริงพี่เขินเสียอาการหนักมากทำไมกูต้องเสียอาการกับผู้หญิงคนนี้ด้วยไม่เข้าใจ
เออ บีมก็เขิน เนี่ยทุกคนยิ่งแซวบีมก็ยิ่งเขินเนี่ย
น้องเขินจริงๆอันนี้มันคือครั้งแรกที่เราแบบคอคุยกันนะคะ ครั้งแรกหรือเปล่า
พี่ปุ๊บ ขำใหญ่เลยพี่อุ้ย
อะไรเลียอะไรพี่อุ้ย ก็อะไรเมื่อกี้พูดอะไรไม่ได้พูดอะไรเลยน้องบีมได้ยินคำว่าอะไร
เออ
น้องบีมได้ยินคำว่าอะไรคะ
งง นึกว่าแบบจะมาพูดแบบโรแมนติกโรแมนติกว่าขอเรียกงงเลยอ่ะ
พี่ขอโทษมันลั่นค่ะมันลั่น
น้องบีมอยาก ให้บีมมาปลอดภัยกว่าบีมเสียหลักแล้วตอนแรกหลักมันก็ตั้งอยู่ดีๆแล้วค่ะเจอคำพูดพี่อุ้ยไปเสียหลักเลยค่ะ
เฮ้ยอันนี้มันใส่ฟิลเตอร์ได้ด้วยเหรอ
ใส่ได้ค่ะ แต่บีมไม่รู้ว่าแบบว่า
ว้า
อุ้ย
วน่ารัก
ต่อไปเดี๋ยวบีมไปขึ้นคอของพี่อุ้ย อุ้ยขึ้นคอ
เฮ้ยแก ขึ้นอะไรนะขึ้นคอม
คอ
ขึ้นคอเหรอคะ
ใช
เฮ้ย่เธอฉันมีกะด้วยแหละ กะอะไร
จบเลยถามวิมอย่างนี้วิมก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะจะตอบยังไงอะ
<laughs> มีพี่รู้นะบีมคิดอะไรอ่ะ
เอา
เฮ้ยเอาฟิลเตอร์น่ารักตรงไหนเนี่ยน้องบีม
เดี๋ยว บีม save มาจากคนอื่นอีกทีหนึ่ง
ไม่ของพี่มันไม่เห็นมีอะไรน่ารักน่ารักเหมือนของน้องบีมเลยวะ อันนี้ละกัน
อุ้ยน่ารัก
อุ้ยเราหน้า เหมือนกันเลยอ่ะ
แค่โครงหน้าก็ไม่เหมือนแล้วบีมแก้มเยอะ
บีมหอมแก้มหน่อยเลย บีมหอมแก้มหน่อย ดูดิน้องบีมมันน่ารักไหมล่ะ น้องบีมน่ารักมาก <laughs> จริงๆ ทุกคนตายแน่ๆลูกเรือตายแน่บีมจังหวะนี้
ยิงมุก ยิงมุกจีบกันหน่อยค่ะ พี่อุ้ยคะ
ว่าไงคะน้องบีม
ตรงตรง
อะไรตรงๆ
แม่บิมบอกว่าชอบใครให้พูดตรง
ให้บอกตรงๆ <laughs> น้องบีม เฮ้ยแต่เรื่องเล่นมุกอุ้ยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่จริงๆ
ๆแล้วบิมก็ใช้มุกนี้ตลอดอะเวลาแบบใครให้เล่นอะไรก็ได้
เป็นคนชอบแบบ เป็นคนชอบลงพื้นที่จริงๆค่ะแต่ว่า ต้องปฏิบัติเลยไม่ต้องยิงมุกเสียเวลา
อ๋อ
แบบต้องเจอเลยอะไรอย่างนี้
คือเขาอยู่กับสาวไม่ได้อยู่กับสาวแล้วจับหอมแก้มตลอดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวน้องบีมก็โดนค่ะ อยู่ที่ว่าน้องบีมจะยอมหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ยอมก็จะ
เดี๋ยวถ้าสมมติว่าบิม
จับน้องบีมข่มขืนค่ะ <laughs> จริงน้องบีมโดนแน่ๆนี่บอกเลยที่ขอไม่ต้องขออนุญาตค่ะนี่บอกให้ทุกคนแบบรู้เลยว่าน้องบีมโดนแน่ ตาย จริง
ทำลูกเรือขนาดนี้รักตายเลย เฮียกัดปากแล้วนะ ไม่เว้นให้หาย
อะไร
<laughs> คือแบบบิมคุยกับพี่อุ้ยบิมลืมอ่านคอมเมนต์เลยอ่ะบิมขอโทษนะคะทุก
ใช่เหมือนเราคุยกันสองคนนะเนาะปกติก็อย่างเงี้ยแหละ <laughs> ล้อเล่น ล้อเล่นนี่ครั้งแรกไอ้นี่ครั้งแรกใช่ไหมที่เราคุยแบบพอเห็นหน้าเนาะ นี่ครั้งแรกเลย แต่ทำไมเราไม่เขินกันเลยวะงงมาก พี่ก็ไม่เขินดิ
เขิน
แต่ถ้าเจอกันจริงๆนี่ว่าเขินแน่เลยอะ พี่ต้องเขินแน่ๆเลย
บิมก็เขินทำไมต้องเขิน
อยากให้พี่อุ้ยกับพี่บีมเจอกันค่ะ อยากเจอเหมือนกัน
โห ก็อยากเจอคือถ้าสมมติเราอยู่ใกล้ๆก็ได้เจอกันนานแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าบีมกับพี่อุ้ยคืออยู่ไกลกันแบบ
อยู่ไกลกันมาก
คนละขั้วโลกอ่ะ
มาก
พี่บีมแก้มเหมือนชิปมังเลย
<laughs> เฮ้ยแต่บีมน่ารักนะ
ในแก้ม
จริง
ใหญ่อะค่ะทุกคน
บีมไหนเสยผมให้ดูหน่อยเร็วเสยผมก่อน
รอบีมไป
เสยผมเร็วๆอุ้ยน่ารักชอบน้องบีมเสยผมอ่ะ ไม่รู้ว่าชอบ
พี่อุ้ยเอาพัดลมมาให้หน่อยได้ไหมคะ
ทำไมคะ
บีมจะเปิดเพลงให้เผื่อจะได้อัด TikTok
ไม่ต้องเห็นบ่อยมากอันเนี้ยอะไรคะอะไรพัดลมเนี่ยคะมาทำข้างๆเร็วๆมาทำข้างๆพี่อย่างเงี้ย
ไม่คือแบบ
หน้าเหมือนกันมากๆเขาบอกเหมือนกันจริงหรอ
โอ้ ไม่เหมือน
เหมือนจริงหรอ
คือโครงหน้าบีมอ่ะก็ใหญ่กว่าพี่อุ้ยเป็นร้อยล้านเท่าแล้วทุกคนพี่อุ้ยหน้าเล็กมากบีมว่าตัวจริงพี่อุ้ยอ่ะต้องหน้าแบบเหลือเท่าเนี้ย
ใช่หน้าเหมือนหนูท่ออ่ะ
ไหม
อือฮึ
<laughs> ใช่ขนาดแบบบีมอะนะเห็นหน้าบานๆตัวจริงบีมหน้ากลมอ่ะคือเป็นคนหน้ากลมแต่หน้าเล็กเก็ตไหม
แต่น้องบีมโชคดีที่มีคางอ่ะยิ้มดิ ดูดิเนี่ยเห็นไหมโชคดีที่มันมีคางน้องบีมมีคาง
ถ้าสมมติบีมไม่มีคางมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
เออใช่มันก็จะกลมแต่ว่าแบบแก้มน่ากัดมากเลยนะคะ
อืม
แก้มน้องบีมอะ
พี่บีมแก้มแดง เออบีมแก้ม
แก้มต้องหอมแน่เลยค่ะทุกคน
เพราะว่าบีมใส่ฟิลเตอร์ค่ะทุกคนแก้มก็เลยแดง เนื้อคู่ชัด
แต่ว่าพี่มีเหนียงนะจริงๆเป็นคนมีเหนียงว่ะ
ๆบีม
เหนียงเยอะมาก
ก็มี ใช่ ไม่เข้าใจว่าทำไมนั่งดูต้องยิ้มไปด้วย
เนี่ยทุกคนแบบโอ้โหพิมพ์ใหญ่เลยอุ้ย1,800มาดูอะสวัสดีทุกคนนะคะเนี่ยความจริงวันนี้เหนื่อยมากแต่ก็ประทับใจลูกเรือน่ารักมากลองถามทุกคนดิ
จริงเหรอ บีม
ใช่น่ารักมาก
มีคนบอกอยู่ว่าแบบโอ้ยวันนี้สนุกมากเลยอะไรเงี้ยวันนี้พี่อุ้ยทำอะไรบ้างคะ
ลองถามดิลองถามดิ ลองถามลูกเรือดิ ว่าเขาแบบ ทำอะไรให้พี่ประทับใจวันนี้
ทำอะไรเอ่ย
เขาทำตัวน่ารักมาก จริงๆตอนแรกคิดว่าเรานั่นแหละ
เจน
เขินแทน
ทำไม
<laughs> ทำไม
นี่วันนี้ทำอะไรกันคะ
คือเขามีเซอร์ไพรส์ด้วยอ่ะ
เซอร์ไพรส์ด้วยเหรอเซอร์ไพรส์ของผัวเหรอ
เอ้ยน้องบีมรู้ได้ไง12 กล่องอ่ะวันเนี้ย
เอาไม่รู้ ฮะจริงเหรอ
แสนกว่าเลยอ่ะ
โอ้โห
ใช่ แบบไปกันแบบโอ้โหแบบ
ส่งเรือ
น่ากลัวมาก
อ๋อรวมพลังส่งเรือเหรอ อ๋อมีเรือ
ใช่แล้วแบบอุ๊ยจะร้องไห้อ่ะจริง
ค่ะ เออ ส่งเรือให้อ๋อรวมพลังใช่ไหมคะให้กัปตัน
เออใช่ เออได้ข่าวว่าน้องบีมเป็นแม่พี่เป็นพ่ออะไรอย่างเงี้ยหรอ น้องบีมให้พี่เป็นพ่อ
ใช่ใช่
งั้นน้องบีมต้องเป็นเมียพี่นะคะ
มีเป็นแม่ค่ะ
ไม่งั้นน้องบีมก็ต้องเป็นเมียพี่นะคะ
ก็ได้ค่ะ
น้องน่ารักมาก จริงนะคะพูดแล้วนะคะทุกคนเป็นพยานนะคะ
พี่อุ้ยก็เก่งแบบเนี้ยแหละค่ะทุกคน เก่ง
ทำไม
แต่เดี๋ยวต้องรอดูว่าแบบถ้าเจอกันใครจะเขินใครนะ
พี่ว่าทั้งสองอ่ะทั้งคู่อ่ะ
สักพักพอไปเจอกันบีมอยู่พุ่มไม้พี่
เออใช่แล้วตะโกนคุยกันแล้วก็น้องบีมหายเขินหรือยังคะ ได้ไหม
ได้แล้วจ้ะ เอาเพลงนี้ไป
น้องบีมน่ารักอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะ พี่อุ้ยเคยฟังเพลงนี้ไหมคะ ไม่ใช่เพลงนี้นะเดี๋ยวจะเปิดอีกเพลงหนึ่ง
อะไรคะเพลง ไหนขอฟังหน่อยนี้ร้องเพลงให้ฟังหน่อยน้องบีมแล้ว
ใน
เพลงรักเพลงรัก
เนี่ยเพลงเนี้ย
ผมรู้พี่ก็ชอบผม
อุ้ย
น้องบีมเราเหมือนกันเลยเราเหมือนกันเลย อุ้ยทุกคนมันเหมือนกันทุกคนเคยอยู่ในห้องไลฟ์อุ้ยทุกคนได้ยินคำนี้ไหมคะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนกันเลย
จริงเหรอ อุ้ยแต่
ใช่เราเหมือนกันมาก
พิมอุทานนี้ต่อหน้าพ่อไม่ได้เลยนะพ่อพิมจะแบบ
จริงเหรอ แต่พี่ติดอุทานแบบนี้มากๆเลยนะพี่ว่าพี่จะเปลี่ยนเป็น
ใช่
อุ้ยสีอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
ได้พิมพยายามแล้ว
พี่ก็พยายามแล้ว
คุณพ่อ พูด เดี๋ยวพิมก็แบบไปอุ้ย ต่อหน้าคุณพ่อตลอดเลยอะ
แต่พี่รู้เลยว่าบีมเป็นคนยังไงไม่ต่างจากพี่เลย
เออคล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกันแน่ๆว่าคุณต้องคุยกันถูกคอแน่ถ้าเจอกัน
พี่อุ้ย
เหมือนมาก
บีมอะกลัวอย่างเดียวคือแบบว่าพอไปเจอกันอะเราจะแย่งกันพูดแบบ พี่อุ้ยบีมก็จะพูดจะพูดฉันจะพูดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วเราพี่สาวน้องบีมพูดเก่งไหม พูดเก่งไหมคะ
พูดเก่งคือพี่บีมเป็นคนพูดเก่งถ้าแบบว่ารู้จักแต่ว่าถ้าสมมติไม่รู้จักเขาจะนั่งแบบเงียบเลย
ถ้าชวนคุยอะ
ก็จะแรกๆจะแบบซอฟๆอ่ะพี่อุ้ยเคยแบบว่าเห็นคนแบบ ทำเป็นมีมารยาทปะ
แต่จริงๆบีม
จะซอฟๆแบบ ค่ะค่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอสนิทแล้วแกก็จะแบบหูลื่นไหล
อ๋อ โอ้โหดูน้องนะคะเผาพี่มาก
อะไร
น่ารักตรงนี้
อัน เรื่องจริงเลย
เข้าใจเข้าใจแต่ว่าแบบน่ารักน่ารักพี่น้องคู่นี้น่ารัก
ใช่
อยากแบบอยากมีพี่เป็นอะไรอย่างงี้บ้างอะชอบ
อืม
ใช่สาวสอง
แต่บีม
เพราะว่า
ชอบ
เขายังมีความเป็นแบบผู้ชายแบบแล้วก็รักน้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ รักน้องห่วงน้องแต่ว่าพี่อ้อมก็น่ารักนะแบบ
น่ารัก บีมาชอบมาขำพี่อ้อมเดี๋ยวจะบอกมัน
เออ พี่อ้อมเป็นคนตลก
พี่อ้อมโกะมาก
เป็นคนตลกอ่ะดู
มาก
มาเหมือนบีม <laughs> เก็ตว่า
อ๋อบีมเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
มัน เออคือแบบอย่างถ้าสมมติว่าบีมอยู่ที่บ้านบีมแบบอย่างพี่อ้อมเลยอ่ะ
จริงอะบีมไหนลองโชว์
ใช่
step เหมือนพี่อ้อมหน่อยสิ
อืมยากเลย
เขินเนาะใช่ไหมความจริงพี่ก็เหมือนพี่อ้อมนั่นแหละแต่ก็แบบไม่กล้าออกมาหมดอ่ะมันกลัวทุกคนจะรับไม่ได้อ่ะ
แอบนะ เออ เราก็ต้องมีแบบ safe แบบว่าส่วนตัว
ใช่ ใช่
อืม บีมว่าถ้าเรา
ถ้าอยากรู้จริงๆก็ <laughs> อะไร
ก็ยอด follow ก็จะลดเลย
ใช่ เนาะพี่ก็กลัวอย่างนั้นแบบเราทำไปแล้วคนแบบรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็บอกให้รู้ไว้เนาะว่าก็คล้ายๆพี่อ้อมนั่นแหละก็คือเป็นอย่างเงี้ยแหละโกโก้
เออ ใช่ อ่ะแล้วพี่เบสก็คล้ายๆพี่อ้อมนั่นแหละค่ะแต่เป็นเวอร์ชั่นแบบสาวประเภทสองประมาณนี้
แสดงว่าเวลาอยู่ด้วยกันชอบชวนกันเต้นไหม
โอ้ยเอา
TikTok อะแบบแกะท่ากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขำกันเองอะ
ใช่ใช่ใช่ เอาจริงๆบีมแกะผ้ากับพี่เบสบ่อยมากแต่ที่ไม่ลงเพราะว่าไม่สำเร็จไงคือแบบ
ใช่ไหม เหมือนกัน
ลายมันไม่เท่ากันแล้วก็ทะเลาะกัน
ใช่พี่อ้อมเต้นแรงมาก แล้วพี่ก็จะแบบมึงก็เบาๆดิกูขอแบบ soft ๆแล้วอ้อมก็จะใส่แบบมาเต็มมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมึงเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
พี่เบย์เขาจะแบบลายเขาจะผิวกว่าบีมใช่ไหมบีมก็แบบ
อืม
soft ลงหน่อย TikTok มันไม่ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เราต้องเต้นเบาๆยอดไลค์มันจะพุ่งโอ้โหอันนี้เล่นเล่นจนรู้นะ
เออ แต่นิ่งๆผมผิว
ใช่ต้องเบาๆนิ่งๆแบบ เบม เมื่อไหร่จะเลิกร้องสักทีนะ บางทีก็เขินนะจริงๆ
มีคนบอกว่าเรา
ชอบความโกโก้
ได้ feel เหมือนแอบฟังอยู่ใต้เตียง
แอบฟังใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วให้น้องบีมพูดคุยกับ FC
โอเคค่ะ
เขาคงเบื่อพี่แล้วแหละเพราะว่าพี่ก็เพิ่งไลฟ์แล้วก็ลง แล้วก็เนี่ยมาหาน้องบีมเห็นน้องบีมไลฟ์ก็รีบเข้ามาเลยกลัวน้องบีมคิดถึง
โอ้ย โอ้เดี๋ยวพี่อุ้ยลงเองก็ลงละ อันเนี้ยคุยมา
เอ้าทำไมอ่ะ เอาไม่สิทุกคนอยากคุยกับบีมหรือเปล่า
เนี่ย ก็คุยกับบีมก็เป็นเรื่องของเราเนี่ยแหละค่ะ
ก็ <laughs> ไม่หรอกเขาอยากคุยกับบีมมากกว่าแหละแต่ถ้าเราคอกันก็แบบก็อยากมาฟังอะไรอย่างเงี้ย
ถูกคอ เยอะเลยนะ1,800คนด้วย
เนาะเยอะมากพี่ก็ว่าเยอะมากไม่เป็นไรมันคือความสุขของลูกเรือ
เออ แต่บีมว่า จับกลุ่มกันนินทาใครสักคนหนึ่งเราประมาณเนี้ยค่ะ
เนาะ
ไม่เบื่อเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่อ้อมมาอุ้ยพี่อ้อมมาเรียกอ่ะ บีม
ไม่เบื่อ พี่อุ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้พี่อ้อมก็ต้องได้ยินนะดีที่เรานินทา
เรานินทาในเชิงบวกเชิงบวก
เออบวกเนาะใช่
ใช่หมายถึงแบบ
มา
บวกอะ
<laughs> เออพร้อมบวกเนาะ
โอเคพี่
ไปเดี๋ยวทุกคนคุยกับน้องบีมเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำแล้วค่ะโอเคน้องบีมฝันดีนะคะ
โอเค ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ซบอกข้างซ้ายมันมีแค่เขินอายมา